มาพี่น้องมามากินข้าวนำกันพี่น้อง วันนี้ก็ทำเมนูกินลูกกิน ทำเมนูเอ่ออาหารเกี่ยวกับต้มยำปลานิล ใส่ ลูกกระเจี๊ยบหรือหน่วยกระเจี๊ยบพี่น้องเด้อ เอ้ยนี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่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  มาแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ย แม่ อ่า มื้อนี้ฝนก็ตกมื้อพี่น้องเด้อ มันตกเบิดมื้อเลย เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด คือว่าหน้าฝนเนาะหามบ่ได้เนาะ เรื่องของธรรมชาติ มาทำงานคือเอาผม หน่วยกระเจี๊ยบมันอ่อน อืม เข้ากันแม่งพี่น้อง สูตรนี้ผมก็เพิ่งได้ทดลองมื้อแรกพี่น้องเด้อใส่กระเจี๊ยบเด้อ อืม อันนี้คือต้มยำปลานิลครับผม ใส่หน่วยกระเจี๊ยบใส่เห็ด เห็ดก็จักซื้อเห็ดอิหยังดอก ผมก็บ่รู้จัก นี่หลายกินหลายลุย แซ่บ ข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหัวผมมักแห้งหัวนี่ ของมักเด้อเด้อ เอ้ยนี่ยกไปเลย นี่ลูกสาวผมยกตอนไปแล้ว บรรยากาศ สาวตรงตุย เป็นมือเป็นจักสิหายมาลงหรอพี่น้องเอ้ย มันสิละ ยกไปใหญ่ๆลูกเอองั้นอ่ะ เออ แจ๋ว อืม ผมบอกแล้วเม็ดก็เขาแซ่บพี่น้อง สังเกตบางทีลูกมึงกินกับหูแล้ว บึบบับบึบบับบึบบับ คือแซ่บครับผม ถ้ากินค่อยๆนี่คือสิบ่แซ่บ กินบึบบับบึบบับบึบบับ เจี๊ยบใส่มือเลยเงา หน่อยนี่แก่ขึ้นไป หน่อยหน่อย อืม อืม ข้าวเดียวจะไปถ้วยพี่น้อง กินยาวเลย อืม อืมไปแล้วอืมไปแล้ว ขอบคุณพี่น้องด้วยเขามารับชมกับผม รับชมจบบ่จบผมไปยังพี่น้องคอยเบิ่งกันพอแล้ว สั่งๆทิ้งไว้พี่น้อง เพื่อสิมาเพิ่น เพราะเน็ตเท่ากับ เติมทุกเดือนเนาะ ดีก็ปล่อยว่างเปล่า ก็ต้องใจต้องรักนะพี่น้องเด้อถ้าใจรักก็จะบ่ได้อีกละ ต้องใจมักอีหลี จงไหวแม่น้องอายแม่น้องตรงหอม จงไหวแฟนมันศิลปะ แฟนมันทำโอ จงไหว แฟนเนี่ยผมยังกิน ไม่ยังผมก็คิดฮอดเมียเนี่ยพี่น้องเก็บไว้เมียผมเลย เรื่องทำอาหารผมก็ บ่เป็นสองรองไผเด้อพี่น้อง แต่บางสิ่งบางอย่างผมก็บ่เป็นนะพี่น้องเด้อ แต่อาหารบ้านเฮานี่ว้าย เฮ็ดเท่านั้นนะพี่น้อง อาหารบ้านเฮาเน้นอาหารบ้านเฮาเด้อ ถนัดคักยิ่งเป็นอาหารป่าเว้ยพี่น้องยิ่งถนัด หนูเอียนหมู่นี่ ของมักเอ้ย อืมเอาลูกเล็กลูก นี่เชื่อพ่อ ลองดูก็ได้อ่ะเม็ดก็กินได้ลูกเม็ดมันอร่อยนะ
จ้า
อืม ถ้ามันแก่เรากินเม็ด
เอาเล็กดีกว่า
เนี่ยไม่พ่อเอานั้นไปพ่อบอกแล้วมันเชื่อพ่อเออลุยเลย
มันแก่
เดี๋ยวมันแก่พ่อกินเอง อืม ตอนมะเขือเทศตอนเห็ดเนาะ ตอนปลา อืม
เอาข้าวจ้ะ
สาวแซ่บเขายัง กิน ลุยขยำเลย หัวที่เสียดุนศิลปะไปกันก่อน อืม อืม เห็ด อืมขอก่อนพี่น้อง แซ่บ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  แซ่บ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 พี่น้อง เอาไว้ลูกก่อน มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินหอมกันขอบคุณการติดตามส่งพี่น้อง ขอบคุณ ร่ำรวยทุกคนครับพี่น้อง คิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวย อยู่ดีมีสุข ขอบคุณครับผมสวัสดีครับพี่น้อง